อีกต่างอะ
ฮะ
อ้าวเมื่อกี้อ้าวก็เมื่อกี้มึงบอก
กูอีกแล้วเหรอ
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกว่ากูบอกว่าเปลี่ยนไปตีบล็อกครับมึงก็บอกอย่าพึ่งเพื่อน ไม่เป็นไรเรา
ยังไม่จบ กูไม่อยากตี
ให้จบอันนั้นก่อนหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เออได้ของดีบ้างเถอะได้ของบ้างเถอะฮัลโหล
โอเค โอ้โห ชนะกูก็ไม่ได้ชนะกับเขาเลยยังจะเอาไอ้นี่ไหมาให้กูอีก สรุปว่าเตียงเอาไว้นอนเตียงนอนเกินได้ใช่ไหม
เตียงมันนอนได้เหรอวะกูก็เพิ่งรู้เนี่ยกูก็เคยเจอเตียงนะไอเดียวมึงมึงหมกหรอ
เออ ก็เลยดิไอเดียวรู้แต่เดี๋ยวไม่บอกว่ะ
ก็ไม่รู้กู กูก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยทำไมกูมาเกิดนี่วะ
ไอ้สรุปว่าไอเดียวหมกเราไว้ก็
อ่ะไอ้เหี้ยโจมึงมึงเป็นคนเจอเตียงก่อนคนแรก
ก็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 กูไม่ได้นอนไงตอนกูเจอคนแรกกูไม่ได้นอน
เมื่อกี้มึงบอกนอนไอ้เหี้ย
อ่ะ ไม่ตอนตีบอสแต่กูนอน กูกดจิ้มแล้วมันไม่ให้นอนกูก็งงว่า
กูก็เจอเตียงครั้งแรก
เฮ้ยเราลองเราลองไม่ฆ่ากันจนฟ้าเลขมันจะนับครบดิ อยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กูกับไอเดียวทำได้อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าไอโก้จะทำได้เปล่า โก้โก้มันชอบกระหายเลือดอยู่ด้วย โก้มันก็หายเลือด
ก็หาย
ตายไม่บอก ตอนนี้จะไร้ค่าเพียงพอดีนะ อืมเอาอะไรไปดีวะ
ไอ้เหี้ยเราตามอยู่ใกล้กันหรือเปล่ากูอยู่ใกล้โก้กับไอ้โจเลยอะ
แสดงว่ามึงก็อยู่ตรงกลางนะเพื่อน
อ้าวได้แล้ว
ไม่เราจะยังไม่ฆ่ากันจนกว่าเวลาจะ นับเสร็จ เราเราสองคนเราทำมันนั้นได้แต่ไม่รู้ไอ้โก้มันจะจะมาแอบฆ่าเราหรือเปล่านี่แหละ ใช่ไหมเดี๋ยว ใช่ไหมเดี๋ยว เราจะเราสองคนจะไม่ฆ่าจนฝ่าเลขมันจะนับครบนะ เดี๋ยวนี่ยิงกันไปนะ
ยาก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตอบกูนี่มันแปลกๆนะ
เดียวเดียวเงียบ
<laughs> เงียบใส่กูเฉยเลย
เพราะอะไร
เดี๋ยวแบบอารมณ์อะไรมึงอะใครสัญญาอะไรกับมึงเนี่ยมันมัน มันตอบสนองนะ
บอกเลยใครมาหากูนะคือวันตายอ่ะ
โอ้ย มันตายเลยเหรอ
ใช่มาหากูคือมาตายกูพูดแค่นั้นแหละ
ไอ้คนร้ายจังวะ
ไม่ไอ้เหี้ยก็ตกก็ตกไอ้ ไอ้ แหมเนียนเลยนะ เนียนเลยนะ คิดว่ามองไม่เห็นเหรอ
ใครอะ
โก้โก้ ฟาร์มกองแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยโจนี่หว่าไอ้สัส
อะไรวะ
ฮะ
กูก็งงอะไรวะ
เออกูก็งง
โจทำอะไรอะโจ
ฟาร์มของกอข้างๆ ทำไม ทำไมกูฟาร์มของกอข้างๆมีปัญหาอะไร ฮะ ฮะ กูฟาร์มของกอข้างๆมีปัญหาอะไร ฮะ ทำไมเอ้า อารมณ์
ออกกลางแล้วไง
อารมณ์ดีอารมณ์ดีก็แปลกเลยเพื่อน คิดว่ามึงทำได้คนเดียวเหรอ อุ้ยอุกกาบาตลงใส่หัวกูเพื่อน อืม อืม โดนธนูฆ่าไปซะ เอ้าไม่จำเป็นต้องยิงให้ตายนี่หว่า
ไอ้เหี้ยโจไอ้สัสเอ้ยกูตายเลย
ความคิดเห็นช้า เนี่ยนะ
โจมันมีธนู ธนูไฟเว้ย
เพอเจอร์ไปเรื่อย โดนลูกกระบาดทับหัวร้องกูไม่รู้กระบาด อันนี้คือมึงจะบอกให้โก้มาฆ่ากูเพราะว่า เพราะว่ากูไปเกาะกลางก่อนว่างั้น นะ
เราไม่ได้พูดอะไรเลย
อย่างนี้จะ อย่างนี้เดี๋ยวเป็นคนอย่างนี้ไปซะแล้ว ชักให้พวกตีกัน คำพูดของเดียวนี่มัน ใช้ประไดเลย ไม่พูดนะ
ครับ
อันนี้เดียวนี่ออกแนวใส่ร้าย แต่ไรไปสี่กันซะเลย ไม่แม่อันนี้มันไม่มีนี่วะ ไอ้ที่เฟี้ยงให้มันวาร์ป ลูกกระตานั่นเองอะ โอ้ยต่างกอนนี่มีเลมอนถึงสามเม็ดเลยเหรอวะ สองเม็ดนี่หว่ามองยังเป็นสาม อุ้ยฟ้าผ่าใส่หัว
แจ็คโก้ทำอะไรอ่ะ เห็นนะ
ไม่เห็นมีเออจะถามทำมะเขืออะไรวะ
ไอเดียวไอโก้ทำอะไรเพื่อน เดี๋ยว เราเป็นเพื่อนกันเราควรพูดด้วยบอกกันเพื่อน
กูก็เก็บของปกติ
เดี๋ยวไอโก้ทำอะไรเพื่อน บอกบอกเลยเพื่อน เดี๋ยวกูเป็นเพื่อนมึงนะ
โก้ไอ้แค่โจยิงกูตายเลยเว้ย
โอ้ยว้ากูโดนกูโดนชิบไอ้โก้ยิงกูละ ไอ้สัตว์อะไร
อะไรวะ เรียบร้อย นะอีกแล้ว
ไอ้ไอ้เดียวมันไอ้เดียวมันไม่บอกกูว่าไอ้โก้มา
กูไม่ได้ยิง
ฮะ
มึงก็โดนโดน monster ยิงไอ้เหี้ย
เอ้าแต่กูเห็นชื่อไอ้โก้ตอนกูตกนะ
กูยังไม่ได้ทำอะไร
มึงอยู่ใกล้กันขนาดนั้นไอ้เหี้ยมันก็ต้องเป็นชื่อดิ
กูยังไม่มี
ทำไม
กูยัง มึงก็มีธนูอยู่คนเดียวไอ้โจไอ้เหี้ยธนูไฟด้วย
ทำไม ทำไมพวกมึงทำกูแบบนี้ทำไมมึงลมหัวข้ากันเหรอฮะ ฮะ
กูยัง โตเลย
เดี๋ยวมึงจะไม่ใช่เพื่อนสีกูอีกต่อไป นะ มึงหักหลัง
โก้โก้อยู่ใกล้มึง
เดี๋ยวมึงหักหลังกู เดี๋ยวมึงหักหลังกู
เฮียมึงเอาธนูไฟยิงกู
เพื่อนกันเขาไม่
ไม่ต้องพูด
เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนั้น หักหลังกูเหรอเพื่อน
แล้วทำไมมึงทำกูอย่างนั้นน่ะ
ฮะ กูทำอะไรกูยังไม่ทันทำอะไรมึงเลยเพื่อน
มึงเอาธนูไฟยิงกูทำไม
ไม่ได้ใช้
อืมให้พูดใหม่เพื่อน
กูบอกกูไม่ได้ใช้ กูบอกไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้นิดเดียว
กูบอกไม่ได้ใช้มึงยังเย็ดเย็ดเยียดให้กูใช้จนได้ใช่ไหม ไอ้โต้หรือเปล่ายิงมึงอะ
โคตรใจโอ้โหโคตรมากเพื่อน
ฮะ
กูไม่คิดเลยนะว่ามึงจะเป็นคนอย่างนี้โจ
ว่าเป็น
เออ
ว่าเป็นชาว เอ็น พี ซี ที่ล่องหนมาแน่เลยใช่ เชื่อมึงใช่ไหม มันมีทฤษฎีหนึ่งอยู่ทฤษฎีจะมีแบบ
กูไม่อยากฟัง
เอ็น พี ซี ที่เข้ามาแทรกแซงในการเล่นของผู้เล่น คิดว่าไง
จะดีที่ว่าต้องไปรับเมีย เออได้ นี่แหละถ้าถ้าแต่คนอื่น
บอกกูไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่า ไอ้โต้เป็นคนฆ่า
โอ้ย
ไอ้โต้ตกเหรอ ใช่เหรอมันไม่เห็นชื่อโก้ขึ้นตายเลย ไม่เอานะทำตัวเนียนตายแต่สุดท้าย ตลบหลังพวกนะ
แล้วมึงก็ฆ่าตัวตายเลยเอาไหม
ไม่ได้ เราจะไม่ทำกันอย่างนั้นใช่ไหมเดียว อืมไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีคนมาตรงกลางว่ะ
เดี๋ยว
ใครทำไมกูมองไม่เอ้ยมันเอาใหญ่เลยเว้ยคนเราเว้ย ใครอยู่ตรงกลางวะ เอาตีตีตีเฮ้ยเอาเอาเอา เฮ้ยมีคนสวมรอยเว้ยมีคนสวมรอย ไอ้นิวอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยดิ
ไอเดียวมึงมึงรีบขนาดต้องไปเกาะกลางเลยเหรอวะ
โดนโดนกลับโดนกลับแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ย
เดี๋ยวโก้ไม่ได้เล่นไง
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
มึงจะไม่ยอมเลยใช่ไหมไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
แล้วทำไมมันต้องฆ่า
<laughs> นะ มันคือสัญชาตญาณดิบของไอโก้
อะไร อะไรก็โก้ไอ้เหี้ยเออ
โอ้ กูได้ monster อีกแกกูเบื่อเบื่อว่ะ มันเอาเบ็ดให้เราทำไมวะเราสามารถตกแล้วก็ดึงข้ามอีกฝั่งได้หรอ
ใช่เพื่อน
จริงจังไหมเนี่ย ถ้ากูลอง
ใช่เพื่อน
ถ้าเกิดกูลองแล้วกูตกกูเริ่มไหมนะ
แล้วมึงจะตกทำไมล่ะเพื่อน
ก็ลองก็ลองสิ่งที่มึงบอกว่าใช่อ่ะ เอาเลยแฟนกูเลิกงานแล้วว่าเสียใจด้วยวะ มันคงต้องเล่นกันสองคนแล้วแหละ แล้วก็น้อง ว้าว ไม่เป็นไรพรุ่งพรุ่งนี้มึงว่างตอนเช้ากันปะ ฮะ นอนกี่โมง
ได้เลย โจตายแล้วเหรอ
ยัง กำลังหาอ้าตกตาย